เอาหลายแล้วนะ
หน่อยคงยาก
แต่ไอ้จอยพี่ใส่ เอาเว้าเนี่ย
มันมีหยังในเกาะ สูตรเร่งรัดเนี่ย
สูตรเร่งรัดมีน้ำหมักอย่างเดียวคือในน้ำหมักเขาผสมพอดอ7พอดอ3พอดอ1ไปเรียบร้อยแล้วครับ
นี่น่ะมาผสมกับ ใส่กับปุ๋ยคอก
ผสม
ใส่ครับน้ำหมัก เขาผสมกันเรียบร้อยแล้วก่อนเสียมาเฮ็ดครับ
สูตรนี่จักมือเป็นครับ
สูตรนี้ก็ใช้เวลาเป็นเดือนหนึ่งคือกันครับ
เดือนหนึ่ง
ครับ
ผสมแล้วเอา
แต่ว่าเป็นสูตรที่ง่ายบ่ต้องหาวัตถุดิบหลายอย่าง
อ๋อ
บ่ต้องหาห้ำอ่อนบ่ต้องหาแกบดำแกบดิบ ใส่แค่ปุ๋ยคอกอย่างเดียว
ปุ๋ยคอกอย่างเดียวแล้วก็น้ำมัก
ครับแล้วก็น้ำหมักเป็นสูตรง่ายๆสูตรเฮ็ดได้เป็นคือกัน
เพราะว่าเห็ดมาแล้วเห็ดใส่มาหลายเทื่อแล้ว
ครับน้ำหมักคือเฮาเอิ้นว่าน้ำหมักประสิทธิภาพสูง
ยอดเยี่ยมไปเลย
หมักในระยะเวลา1 ปีครับ
น้ำมักนี่นะ
ได้เวลา1 ปี
อันส่วนผสมน้ำมักมีหยังอีกนะครับ
มีพวกพ่อดอ7พ่อดอทุกอย่างที่เฮาใส่ในการหมักครับ
ในการหมัก
ครับ
ไอ้พ่อดอนี่เขาไปหามาแต่ทางไหน
พ่อดอนี่ของกรมพัฒนาที่ดินแจกครับ
เพิ่นมาแจกให้
ครับส่วนมากที่เป็นของแจก
มีหมอดินประจำหมู่บ้าน
ครับ นี่หมอดินครับ
ไผล่ะครับเป็นหมอดิน
หมอดินกับผมนี่
<laughs> โอ้รับหลายตำแหน่งแฮะ
รับหมดสุดตำแหน่ง
ผู้เลี้ยงงัวกับแม่นผม เลี้ยงงัวกับแม่นผมผู้เฮ็ดกับเขาวล้างถ้วยกับแม่นผม
เอาขี้งัวกับขี้งัวผมนี่แหละว่าซั่น
ขี้งัวก็งี้ข้าวผม
ฝุ่นคอกกับฝุ่นคอกผมนี่แหละ
โอ้
เครื่องคอก ผมเครื่องคอกปุ๋ย สมาชิก
เอาเป็นกลุ่มวิสาหกิจครับเป็นกลุ่มวิสาหกิจ
กรมวิสาหกิจ
ทุกคนนั่นล่ะ
นี่
กลุ่มทำเลทุ่งดอกรักของตำบลหน้าหนองไผ่ครับ
นี่ทุกคน
ครับ
คนละหากระสอบกระสอบ
มี 19 หมู่บ้าน แบ่งออกเป็นแปลงแปลงละ8 ไร่ ในโครงการไหมแก่จนคนสุรินทร์
ไหมพันล้านแก้จน
ครับไหมพันล้านแก่จนคนสุรินทร์
บ้านนี้ได้ผมกูมูฮะเนี่ย
ครับ
เป็นได้ปุ๋ยมักแล้ว
ว่าเฮ็ดแต่อยากให้มัน ได้มันทั่วสิร่วมกลุ่มกันได้อีกนะคนนั้น
มารักของข่อยเด้อข่อยเฮ็ดแล้วแล้ว
เราน้ำตาเคยเห็นแต่มาลัก
นับไว้เด้อนับไว้เด้อ
ถ่ายลง YouTube แล้วเด้วันนี้
เด้อ เราไปกัน
ห้าม
มือรักของ
<laughs> เออ
ลักเด้ อ
ข่อยเด้อ ข่อยเฮ็ดแล้วแล้วอย่าให้ว่าลักม่อนคืออันบ้านเขาคงเด้อ
น้อยมันน้อยเอาเข้าไป
โอ้ยอดเยี่ยมไปเลยครับสำหรับปุ๋ยหมักสูตรเร่งด่วน1 เดือนได้ผล
ครับ1 เดือนนำไปใส่ได้เลย หลังจากที่ปุ๋ยเย็นลง เราใส่ถุงไว้แล้วถ้าเราไปค้นเบิ้งถ้าปุ๋ยมันเย็นแล้วคือเอาไปใส่ได้เลย อาจจะก้อน1 เดือน
ครับ
ครับ
ตอนมันกำลังเป็นแก๊สอยู่เนี่ยมันคือมันร้อนมันใส่บ่ทันได้
ให้เห็นหน้าเนี่ยเป็นหยัง
ช่วงนี้มันกำลังให้เห็นแต่
เบอร์หน้าเห็นแนวดิอยากเห็นหน้าเด้เป็นผู้จังได
หน่วยตา เนาะ คนเว้านี่แหมคนเว้าจังได
หาเขาถามว่าคนเบาเป็นผู้จังไดหน้าตาเพิ่นสิว่า
เออ
เดี๋ยวรอบต่อไปก็สิมีแล้วแม่
บ่ทันได้แต่งตัว
ตอนนี้แดดมันฮ้อนนู้นนะยานาดำ
เออบ่ทันเปิดให้เบิ่งดอกกำลังเฮ็ดปุ๋ยยานาดำ
ม่อนก็สิงามคือปุ๋ยนั่นแหละ
โทรไปหาท่านเทวดาก็ว่าสิตกอยู่มื้อแลงจักสิตกอยู่บ่ตกอยู่
แมนบ่
พายไปหามอนน้ำแน่
อันนี้ปลูกไว้ น้ำแต่ว่าขาดน้ำ
รถเทศบาลกำลังมาหด
มันต้องมีน้ำในร่องเนาะ
อ๋อสิพากินข้าวกันเนาะ
กินข้าวก่อน
ไหมพันล้านแก้จนคนสุรินทร์
เอาจอบมาห่มไม่เด้อดามเด็กมันห่อน
ล้างมือก่อน
ช่องใดของเจ้าช่องใด
ช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาครับผม
ช่องใหม่
ช่องใหม่ครับ เขาไปเบิ่งให้แน่ล่ะ กดไลค์กดแชร์กดแลกดใช่ให้แน่
เปล่าได้เงินไว้ได้มาปันนะ
ยังบ่ทันได้เห็นพ่อคลิปเลย
เอาเขา
ผมก็บ่ฮู้
เขาไปเบิ่งว่ากดเข้าไปทั่วด้วยเนี่ย
ครับครับ
คันบ่พอล่ะ
เดี๋ยวพากินข้าวก่อน
ซื้อจังได
อีสานแนวใหม่ครับ
อีสานแนว
อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา
YouTube
YouTube ครับ
ใช่กำลังพัฒนา
ครับ
พาเทพตัวนี้
บอครับ อันนั้นของเพิ่นพัฒนาแล้ว
พัฒนาใช้กำลัง
อันนี้ผมกำลังพัฒนา
นั่นเขาอีหยังเกาะ เขาไม่แมวเขาอันจับปลาแม่เขาหยังก็ได้ เขาเต้ย
ได้เขาเฮ็ดช่องคือกัน
เต้ยในชแนล โอ้ยเว้าดีปานหยังได้นั่นน่ะไปจับปลาให้นะ
มาแล้วครับ
บ่เว้าดีจะได้เป็นหัวโคสุกพุ่นได้บัดนี้เขาเว้าดี
แนะนำนะครับ แนะนำตัวนะครับ
ครับผมนายทองพูนยุงล่ำผู้ใหญ่บ้านหมู่15บ้านโนนตาดครับ
ครับ
มารวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมโครงการไหมพันล้านแก้จนคนสุรินทร์
คาดว่าผลสิได้รับเป็นจะได้ครับ
100%ครับถ้าฝนบ่แรงเพราะว่า
ถ้าน้ำ
เกษตรกรให้ความสนใจ
ถ้าน้ำมี
และการร่วมต้อนรับผู้ว่าราชการในวันที่ 18นะครับ ขอเชิญ
วันที่18สิฮอดเนี่ย
18 มิถุนายน 2567
นี่แหละ
ที่สิฮอดนี่นะครับ
อ๋อเพิ่นสิมาปลูกหม่อนให้เฮานำอีกบ่
แม่นเพิ่นสิมา
มาเปิดพิธีทำพิธีเปิด
มาเปิดพิธีเพิ่นสิมาเปิดงานในวันที่ 18
ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ด้วยครับที่ให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับปุ๋ยหมักเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ เอาน้ำ